โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่ผมนนท์ Zainon_K เช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ใน LINE เกมเศรษฐีอีกแล้วนะครับผมนะ อ่า ครั้งนี้เป็นคลิปที่สัญญากันไว้เนิ่นนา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 นแสนนานแล้วนะครับ ว่าจะทำนะ โอเคเนาะ วันนี้เรามากันใน เอ่อ แนวชิวๆนะครับผม นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้สอบแล้วนะครับ ใครที่สอบแล้วก็ขอให้ได้คะแนนดีๆกันนะ เออ ขอให้ทำได้ทำได้ ส่วนใครที่กำลังจะสอบก็ขอให้ตั้งใจอ่านหนังสือครับ ขอให้อ่านได้ทุกคนทุกคน สอบได้สอบได้สู้ๆนะครับผม ส่วนตัวผมนั้นจะสอบแล้วนะครับ นะ ก็เลยเดี๋ยวขอ อัดคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ ก่อนที่จะไปสอบแล้วจะไม่มีคลิปอะไรลงนะครับ สัญญาไว้นานแล้วขอทำไว้ก่อนหน่อย โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ อ่า วันนี้เป็นคลิปเจ้านี่ครับ การเปิดกล่องอัญมณีอันมากมายของผมนะครับ จะหมดแล้วดูดิ ห้าสิบนาทีเหลือไว้นานแล้วนะครับ ก็เป็นกล่องอัญมณีนะครับผม อัญ อัญมณีต่างๆ ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่รู้ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหม แต่ละตัวละคร ที่มีจะมีอัญมณีใส่กันทั้งนั้นนะครับ อัญมณีก็จะแบ่งเป็นเกรดๆเป็นชั้นๆไปนะครับ รู้สึกว่ากล่องตอนนี้จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่แบบนะครับผม อืม สี่แบบ สี่แบบด้วยกัน ซึ่งกล่องอัญมณีสีฟ้านี่คือจะได้เป็นแถบนี้นะครับ แถบนี้ สีทองจะได้เป็นแถบนี้ ส่วนสีชมพูจะได้เป็น พวกนี้นะครับ สี่เหลี่ยมอะไรอย่างนี้นะ ส่วนสีมันจะมีอ่าอีกสีหนึ่งเป็นสีเขียว ออกฟ้าๆนะครับ จะได้เป็นอัญมณีประกายประกายผลึกนะครับ อันนี้เป็นอัญมณีพิเศษ อัญมณีประกายผลึก อัญมณีทั่วไปนะครับ ก็หลายๆคนคงจะเข้าใจนะครับ ก็มันเป็น stat นะครับ อย่างนี้คุมเต๋า อันนี้เป็นจากกล่องสีฟ้าก็จะห่วยลง สีทองก็จะดีขึ้น แล้วก็อัญมณีพิเศษก็จะเป็นสองค่าในอันเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ อัญมณีประกายผลึกก็จะเป็นใช้คู่กับจี้ได้ นะครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่ากี่กล่องนะ ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ ประมาณเกือบร้อยกล่องนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราขอเลื่อนลงไปเกิดยาวก่อนนะครับ ก็จะเปิดคลาคลากันไปนะครับ กล่องสีเหลืองนี่จะมีน่าจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กล่องนะครับ แล้วก็คลาคลากล่องชมพูกล่องฟ้าไปด้วยนะครับ อืม ก็จะ ก็น่าจะเป็นประมาณเกือบร้อยกล่อง หรือไม่ก็ร้อยกว่ากล่องนะครับ ไม่ได้นับเหมือนกันมันเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอเลื่อนลงไปดูก่อนนะ เนี่ยครับ อันนี้กล่องสีฟ้า กล่องสีทองจะเยอะหน่อยนะครับ มีกล่องสีเขียวอยู่นะครับ ด้านล่างๆนะ ผมแลกมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะ เอ่อ อ่านี่นะครับ กล่องของสีเขียวจะเป็นประมาณนี้นะครับผม แลกจากกิจกรรมเลยนะ โอเค ผมเลื่อนไม่รีเซ็ตนะ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกัน หลักๆก็จะหาเป็นชิ้นนี้นะครับ ลืมบอกไป อ่า กล่องสี กล่องสีทองจะหาเป็นคุมเต๋านะครับ เพราะคุมเต๋าจะหายากแล้วก็ได้ใช้บ่อยที่สุดนะครับ กล่องกลางนี่ไม่ได้ใช้ครับ เอาไว้เทรดอย่างเดียวเลยนะ กล่องสีทองรุ่นกล่องสีทองอย่างเดียว คือคุมเต๋านะครับ ชิ้นอื่นก็เห็นไหมครับ มีแล้วคุมเต๋าจะน้อยสุดนะ ส่วนอัญมณีพิเศษนี่จะเน้นเป็นคุมเต๋ามันกันครับ หายากนะเห็นไหมมีชิ้นเดียวเอง นอกนั้นจะเป็นแบบห่วยๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่คุมเต๋าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนอัญมณีประกายผลึกนี้ก็ไม่หวังอะไรมากครับ อืม ขออะไรก็ได้ที่ที่ไม่ใช่ระฆังนะ นั่นแหละครับผม โอเค เปิดกันเลยครับ กล่องแรกครับ ส่วนลดการซื้อต่อ โอเค เราเปิดไปนะ จะได้รู้นะครับ อ่า หลายคนอยากรู้ว่าพี่ครับคุมเต่ามาหายากขนาดไหน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ยังไม่ได้เลยนะครับ โอเค กล่องสีขาว สีฟ้านี้ไม่มีอะไรพิเศษนะ ไปครับ ยาวไป ส่วนวิธีการหากล่องนะครับ ก็ได้จากการสุ่มแจ็คพอต แล้วก็เนี่ยครับ เล่นล่า อ่า หมวดล่ารางวัลคนเดียวนะครับผมเนาะ ผมก็เล่นทุกวันนะครับ โอ้ ได้แล้วหนึ่งอันนะครับ คุมเต่า เล่นทุกวันก็เลยจะได้วันละสองกล่องนะครับ ก็เลยมาดองๆไว้ มารอเปิดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมใน channel ได้ดูกันนะครับ อ่า กล่องสีชมพูแล้ว อ้าย ไม่ได้คุมเต่าวะ แย่จัง ก่อสร้างไม่เอา เนี่ย ถ้าได้คุมเต่าเนี่ยสุดยอดเลยครับ ได้ไหม เฮ้ย ได้แล้ว คุมเต่า โอเคอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้คุมเต่าไปสองชิ้นแล้วเนาะ เป็นอัญมณีพิเศษคุมเต่ากับคุมเต่าธรรมดาสีเขียวนะครับ อืม โอเค เปิดต่อครับ ผมไม่ได้นับนะครับว่ากี่กล่อง ใครที่นับทันก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะมันเยอะมากจริงๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเรารับเพชรก่อนนะครับ อ๋อ อันนี้จากวาเลนไทน์นะครับ ได้มาแล้วเพชร โอเคครับ เปิดต่อ แม่ไม่ได้ ฮึบ คุมเต่าไหม คุมเต่ายังไงก็ได้ใช้นะครับผม อ่ะ มาอีกแล้ว ชิ้นที่สองนะครับ ยังไงก็ได้ใช้นะ เพราะทุกตัวต้องการคุมเต่าครับ เป็นสามเหลี่ยมที่ดีที่สุดนะครับ ก็ตัวละครเราจะใส่ได้เป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม แล้วก็หกเหลี่ยม เอ้ย ไม่ใช่หกเหลี่ยมสิ ห้าเหลี่ยมนะครับ ห้าเหลี่ยมเนี่ยเอาไว้ใส่พวกประกายผลึกใช่ไหม แล้วก็สี่เหลี่ยมเอาไว้ใส่อัญมณีพิเศษ ส่วนสามเหลี่ยมก็เอาไว้ใส่คุมเต่าเนี่ยแหละครับ คือเป็นทีเด็ดสุดนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้คุมเต่าสองอันแล้วเนาะ รวมกับอัญมณีพิเศษเป็นสามชิ้นนะครับ อ่ะ มา เมื่อกี้กล่องสีชมพูแล้ว ปึ๊บ ก็ออกยากพอสมควรนะครับ ดูจาก เอ่อ เศษในคลังก็น่าจะเห็นนะครับ คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นนะครับว่าในคลังเนี่ยมันมีคุมเต่าแบบสัดส่วนน้อยเหลือเกิน ค่าเฉลี่ยน้อยเหลือเกิน อันอื่นมีแบบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ อัน คุมเต่ามีอยู่สิบอัน ไอ้บ้าเอ้ย โคตรน้อยนะครับ โอ้ ไม่ได้เลยอะ ขอคุมเต่าได้ไหมเนี่ย ฮึบ อืม ไม่ได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร เราเปิดต่อ ฮึบ ก็ยังไม่ได้นะครับ นี่เพิ่งได้สามชิ้นเองนะ โอ้ ชิ้นที่สี่ รวมอัญมณีประกายผลึกนะครับ เอ้ย รวมอัญมณีพิเศษสิ ประกายผลึกยังไม่ ยังไม่ได้เปิดเลย โอเค ตอนนี้เราได้ อ่า สี่ชิ้น รวมอัญมณีพิเศษนะครับ โอเค นี่เปิดไปเยอะแล้วนะเนี่ย ปรับ หมับเข้าให้ เปิดกันสนั่นลั่นทุ่ง โอเค สีฟ้านี่ ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ เอาไว้ไป trade up นะ เอาไว้ไปย่อยเป็นขั้นที่ดีขึ้นนะครับ ฮึบ ฮึบ อืม อืม อ่ะ สีฟ้า เกือบลืมว่ามีสีฟ้า โอเค สีฟ้านี่ไม่สนใจอยู่แล้วครับ ยังไงก็ไม่ได้ใส่นะ ฮึบ อืม ยังไม่ได้เลยอะ สี่ชิ้น เมื่อกี้ผมข้ามมาปะ เหมือนมันข้ามข้ามไหม ไม่ได้ข้ามนะ โอเค อ่านี่ไง ข้ามจริงด้วย เริ่มตาลายนะครับ ช่วงอัดคลิปอยู่นี่ก็ดึกจนเช้า ดึกจนเช้า เที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับ นะ โอเค เบลอๆหน่อย โอเค ยังไม่ได้ มาสี่ชิ้นเองเหรอ โหดร้ายจัง โหดร้ายจังเพื่อน ฮึบ ดูดิครับ เปิดไปเยอะแล้วนะครับ ท่านผู้ชมใครที่นับอยู่นี่ก็บอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับ จะคงจะรู้แล้วว่ามันหายากขนาดไหนนะครับ อืม สี่ชิ้น เปิดมาขนาดนี้ได้สี่ชิ้น ฮึบ ฮึบ ยังสี่ชิ้นอยู่นะครับ ยังสี่ชิ้นอยู่ เปิดยาวครับ น่าจะใกล้หมดแล้วครับ โหนี่ได้สี่ชิ้นจริงๆเหรอ โคตรเศร้าเลย ไอ้มาแล้วชิ้นที่ห้านะครับ เมื่อกี้ได้คุมเต่าแล้ว เป็นห้าชิ้นแล้วนะครับตอนนี้ รวมอัญมณีพิเศษนะที่เป็นคุมเต่า อือหือ ชีวิต หายากจริงๆครับ โอเค ไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้สีเขียวไม่ใช่คุมเต่านะ คุมเต่าจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ โอเค ยังไม่ใช่ เปิดไปครับ ยาวไป ใกล้แล้วนะครับ ดูจากการเลื่อนนะ โอเค สีฟ้า นี่เปิดค่าเวลาไปนะครับ อืม ไม่ใช่ อันนี้ลูกบาศก์ สีฟ้า ไฮไลท์เราก็คงจะเป็น เอ่อ ประกายผลึกแหละครับ ที่มีอันเดียวนะ ที่มีชิ้นเดียวนะครับ ตอนนี้เราได้ห้าชิ้นหรือเปล่า หรือสี่ชิ้น เริ่มงงแล้ว ตำตำตำ อันนี้ลูกบาศก์ เราได้ห้าหรือสี่ชิ้นเนี่ยแหละครับ รวมประกาย เอ่อ รวมอัญมณีพิเศษนะครับ จะเผลอชอบพูดเป็นประกายผลึก โอเค อ่า ประกายผลึกอยู่นี่นะครับ ประกายผลึกมีอันเดียวนะ เดี๋ยวเราไปเปิดไอ้นี่ก่อน โอเค หมดแล้วครับ อ่า ตามนั้นครับ โอเค เราก็ได้มาสี่ห้าชิ้นเองนะ เออ เราเปิดประกายผลึกกันเลยนะครับ คือเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ เอ่อ อืม ไม่ใช่ระระฆังนะครับ กระดิ่ง มีเยอะไม่ได้ใช้นะครับ อยากได้เป็นแปลน แปลนนะ หรือไม่ก็ซองบินอะไรอย่างนี้นะครับ บินด่วน บินด่วนอะไรก็ได้ นะ ขอแปลนเถอะ จะเยี่ยมมาก ฮึบ เอ้ย ตั๋วบิน ซี โอ โอเค เยี่ยมครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราไปดูสรุปนะครับ ว่าสรุปเรามีอะไรบ้างนะ เมื่อกี้ผมมี สิบเอ็ด ชิ้น แสดงว่าได้เอาเจ้านี่มา ห้า ชิ้นนะครับ แล้วก็มีคุมเต๋าอันนี้ใช่ไหมหรืออันนี้ อันไหนสักอันลืมนะครับ มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นหกชิ้น แล้วก็เป็นซองบินอันนี้นะครับ เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าใส่คู่กับจี้ไอ้นี่ก็ไปบวกกันอีก ไม่ทับนะครับ ไปบวกเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้นะ กับจี้ซองบินนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ได้ใช้งานมาทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะครับ หลังจากที่เปิดไป มากมายก่ายกองนะครับ ไม่รู้ว่ากี่กล่องนะ ก็น่าจะเกือบเกือบร้อยกล่องหรือเกินหกสิบกล่องแน่ๆครับเมื่อกี้นะ ใครที่นับทันก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเนาะ อ่า มีลูกบาศก์เปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยไม่ได้อะไร ได้ยี่สิบเพชรแพ็กการ์ดนะครับ เมื่อกี้เหมือนมันติดผงด้วยนะ อันนี้ได้คลาส S อันนี้ได้แพ็กการ์ดยังห่วย พอไม่ติดผงนี่ยังห่วย นี่ครับ อัญมณีก็จะใส่ประมาณนี้นะ อันนี้ผมใส่ไว้กลางๆนะครับ เน้นสีเขียวอันนี้ เน้นความสวยงามนะครับ แต่ถ้าตัวที่ใส่จัดๆก็ไม่ค่อยมีนะ อย่างเช่นอ่านี่ก็ใส่สวยงามครับเนี่ยใส่สีส้มไม่ใส่คุมเต๋า ใส่สีเขียวจะดีสุดนะครับ อันนี้ใส่เน้นสวยงามนะครับผม นี่ครับ อย่างเฮเลนเนี่ยผมใส่กระดิ่งให้นะครับ อืม ใครจะใส่อัญมณีก็ต้องคิดดีๆนะครับ เพราะเวลาถอดนี่มัน มันเสียเพชรเยอะมากนะครับ ตั้งห้าร้อยเพชรเนี่ยจะใส่ก็ต้องคิดดีๆนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็หมดและประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดกล่องอัญมณีทุกๆระดับที่ผมสะสมกันมาเพื่อให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้ดูกันเนาะว่าคุมเต๋าอะไรมันหายากขนาดไหนนะครับ โอเค วันนี้ผมนนท์ Zainon_K ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันไลฟ์ถัดไปคลิปถัดไปใน channel เรานะครับ ถ้าชอบก็อย่าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนก็กดรูประฆังไว้ด้วย อืม มีแฟนเพจนะ ไปกดติดตามกันได้ข่าวสารดีๆอยู่ที่นั่นนะครับ โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการเล่นเกมนะครับ ผมนนท์ Zainon_K ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ